อ้าวสวัสดีครับนี่ ตอนนี้ก็ ปิ้งปลาดุก
ซูมกันนะครับผม
อืม
หน้าหนาว ซูมกันครับ
อ่าสุ่มแซวกันใช่ไหม
ปลาดุกของเราปลอดภัยนะครับไร้สารครับผม
อ่า
กินทุกวันครับ
กินทุกวัน ยิ่งช่วง กลางเดือนกับปลายเดือนกินทุกวัน
หน้าหนาวครับนี่
เออ
ผิงไฟไปด้วยครับผิงไฟไปด้วย
เออผิงไฟไปด้วยนะครับ ตัวเปียกๆเออพอผิงไฟแห้งนอนเลย
ตัวเปียกๆนะครับ พี่นาไปไหนเนาะพี่นา
เออไอ้สัส
ปลาดุกอาบแล้วปลาดุกติดน้ำใส่ว่าอาบน้ำแล้ว
เออ
นอนเลย เอานึกว่านอนแล้วแหมนึกว่านอนแล้วนะ
กูลาจริงๆเลย เออ
ตัวร้ายนะครับตัวร้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาสวัสดีหกสิบเก้าท่านนะครับ
โอ้เร็วมาก
เออ
อร่อย
อร่อยปะ นี่นี่ ใช้ได้ เนื้อมันแน่น
เอาตัวใหม่เลย
อืม
อย่างเงี้ย
อืม โอ้โหนี่คือ
สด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 อย่างนี้ยิ่งยิ่งอร่อยครับสดสดอย่างนี้
เอาไหนลอง เอา ไหนลองกินหัวมันดิ
ไอ้ตรงที่มันอร่อย กรอบ
อืม นี่สดๆนะครับสดๆ
กินร้อน
แต่เนื้อมันเด้งนะ
ครับ
ๆใหม่แล้ว
เนื้อมันเด้ง อืม นี่คนนี้นี่ ถ้ากินอย่างนี้แสดงว่าบ้านไม่มีตู้เย็นไอ้เหี้ย <laughs> แดกร้อนเลย <laughs> กินของร้อนจนชิน บ้านไม่มีตู้เย็น <laughs> อ่ามาแล้วมาแล้ว
เทริยากิ
เออ
เดี๋ยวพี่ซอส
เอาเจ้ามีเจ้าเออเอา เฮ้ยเอาเอาเอาตะแกรงเอาตะแกรงมาอีกอันนึงมาวางทับไว้เนี่ย แล้วมันจะวางได้
จิ้มพอดีเลยตัว
มีตะแกรงอยู่ปะนู่นนู่นตะแกรงน่ะ อืม นี่อร่อยอร่อยครับอ่าเอาตะแกรงวาง เออ จวดเออ วางไว้เลยเอา นั่งก่อนอืม นี่ ดูเนื้อเด้งๆนะครับนี่ เหลืองอุยๆใช่ไหม
จึงอุยครับ
อ่า
เหลืองอุยหุย
เออไอ้นาไปไหนแล้ว นะ
ครับ
มาไหม
ยัง ได้ผมจะดักฟังอยู่
ฮะ
มันไปแข่งของกีตาร์จะไปเล่นวันวันอาทิตย์
นี่
ไปแมน
นี่คนนี้ มนนะครับมน
มนจานเกี่ยวครับ
อ่า นี่สวัสดีครับ ถอดหมวกรูปหน่อยไหม
โอ้ผมนึกว่าซีดานนะ
เออ เอากีตาร์เข้ามา อืม
เขาซ้อมอยู่เขาซ้อมอยู่
พี่เหมือนหนูนาพี่โผล่จากรูอะพี่ประมาณนี้ครับ
นะ อ่าเอาน้ำไม่กินอ่ะ อร่อย อืม
เอาที่วันนั้นที่เหนียวเหนียวหวานๆใช่ไหม
ใช่อันนี้แหละซอสอันนี้แหละ
นี่เหรอพี่
เออ
เออ
ซื้อซอสเทริยากิมาจิ้ม
เออ
อร่อยปะ เออซื้อมาสองวันขวดหนึ่งลูกน้อง
พี่หน้าพี่ออยบอกว่า
ค่อยๆหยอกค่อยๆหยอก
เออ
ข้าวเหนียวจิ้มอย่างเดียวก็อร่อย
นึกว่านึกว่า
เออ
คือนึกว่ามีเหล้ามีอะไรโอ้ต่อไปไม่ใช่ซอส
เออ
เอาเอาจะเป๊กนึงนะ
อ้าวไม่แกะเบียร์ เอาเบียร์
เออหนู
อ่าเออ
ตัวที่สองแล้วครับเนี่ย
เอา อะไรนะ
ตัวที่สองครับเนี่ย
กีตาร์
ตัวนั้นผ่อนเสร็จก็อีตัวที่สองแล้วนี่จะ
อ๋อโอเคนี่
เยอะ
นี่
เขามีดนตรีในหัวใจ
อ่าเป็นคนเซอร์นะครับ สไตล์เซอร์เซอร์เอ้ยมึงเอากีตาร์ถือมานี่มาเดี๋ยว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 กูโปรโมทให้มานี่ น้ำถือกีตาร์มาไหม ถือมาก่อนมานี่
จันไร
เออ
พี่
เออไปเดี๋ยวก่อน
อะไรมิวสิก
เออ
เอา
เออเอาเอาถือมันยืนตรงนี้ยืนตรงนี้อ่ายืนที่แจ้งแจ้งหน่อย
จันไรนี่
เอาปีชัยจะไรพร
นี่อ่าโอเค นี่คือทรงเซอร์นะครับ เซอร์โคลก เออเดี๋ยว
หนึ่งปีอาบน้ำครั้งหนึ่งครับ
อ่ะ หนึ่งเบียร์ทั้งนึง ใช่เหรอ
จะเซอร์เลยอะพี่
เอา
ปลาดุกดีดน้ำใจมาอาบแล้วดิ
แมน ปลาดุกหางสะบัดใส่ปั๊บอาบเลยวันนี้
เออ
ขอให้เปียกหน่อย
แล้วในในขวดที่มันอยู่ในถุงใครซื้อมา
พี่ไปครับพี่ไปให้ให้
อ๋อ
ให้มาครับ
โอเค
ครับพี่ไปให้ค่ากองกฐิน
อ๋อ
กำลังใจครับกำลังใจ
โอ้
พี่ดูพวกผมด้วยจะมีปัญญาไปซื้อ ห้าหกคนรวมตังค์ไม่ถึงร้อย
นี่วันนี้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 เท่าไหร่แล้วฮะ
แปดครับ
วันที่วันที่แปด
ศุกร์ที่แปดครับ
เออ ตังค์ซื้อเหล้าหมดแล้ว ไอ้สัส โอ้ดูดูกินดูขนาดไหนครับลูกน้อง เออยังไม่ทันสิ้นเดือนเลยยังไม่ทันกลางเดือนด้วย
อันนี้คิดถึงจะไปเบิกแล้วตอนนี้นะ
คิดถึงจะเบิกก่อนแล้ว
พี่ก็พูดไปพี่ก็พูดไป
มีโอ้โห
คือลูกน้องผมนะ ง่ายๆเลยถ้าดูที่วันนี้มีมันมีตังค์อ่ามันจะไม่กินเลยปลาดุก
เราจะไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่พี่
อ่า
รวมตัวกันเท่าไหร่มัน
เออปลาดุกไม่กินเออ วันไหนวันไหน
ไม่มีตังค์รวมตัวกัน
ไม่มีตังค์นี่คือเอาปลาดุกมันก็แดกก่อน เออ โอ
อันนี้ต้องเสริม
้ย
ตัวที่สองแล้วครับเนี่ยไม่รู้จะไปดีดยังไงสองตัวจะดีดยังไงเอาขาหนีบไปผม
เออ อ่านี่เบียร์เย็นๆพูดเด้อ่า
อยู่กับกับปลา ร้อน
เออเย็น วันนี้อากาศหนาวไหมครับ
เริ่มมาแล้วพี่
หนาวไหมเออเริ่มหนาวลมเย็นนะ
มีลมมาแล้ว
อีกอีกต่อจากนี้อีกสองวันครับเขาว่าจะหนาวกว่านี้
อ่า
สองวันเราจะเหงากว่านี้ เราเราจะเหงากว่านี้ใช่ไหม
อ่า ตอนนี้ก็ ควันออกปากแล้วนะที่ <laughs> อ๋อ
อันนี้ผู้พันนี่ผู้พัน
อ๋อผู้พัน
ครับผู้พันครับ
คนนี้ผู้พันนะครับทำไมถึงผู้พันครับ
ผมว่า
ชอบ
ชอบชอบ
ชอบยาพัน
การแต่งตัวแล้วก็ ยายาเส้นอย่างเดียวพี่ไม่เอาไม่เอายาซอง
แย่ขึ้น
เออ
ต้องพันอย่างเดียว ต้องพันอย่างเดียวใช่ไหม
ต้องพันอย่างเดียวนี่คือผู้พันนะครับเออ
โอ้ ถ้ายศน้อยๆมาเขาตะเบะเลยนะ
การแต่งตัว แต่งตัวพันยาซองไม่เอา
อืม
เอาพันอย่างเดียว หนึ่งห่อเนี่ยสูบได้ประมาณวันครึ่งพี่
อ่าทำไม
มันมันหลุดหมด
ที่เหลือที่เหลือโดนน้ำ <laughs> เอาปลาอร่อยไหมครับอ่าอร่อยไหมครับ
อร่อยครับปลาเราปลอดสารพิษนะครับ
อ่าปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษกินทุกวันครับ
เออ
เรื่องปลาดุกไว้ใจผมครับ
เอ๊คือไป
เออนี่
กากาเก้าอี้มัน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 อ่อนนะพี่คือว่าไง
เออ ขาอ่อน
เอ๊
แต่เนื้ออร่อยครับ
เก้าอี้ขามันอ่อนๆยังไงไม่รู้โดนน้ำหรือเปล่า
อืมนี่
เนื้อมันเหลืองดีนะครับผม
ใช่ไหม
ครับ
อืม
<laughs>
<laughs> มือไหน ดูได้เลยถ้าลูกน้องแม่งไม่มีตังค์นะแจกปลาดุก
นี่ครับ
แบบมีเงินกินหมูดิ
มันจะมาอยู่อย่างนี้นะพี่เวลาไม่มีตังค์มันจะมาอยู่อย่างนี้แหละ
อืม
อยู่กับเตากับอะไรนะโอ้แต่วันนี้อร่อยนะพี่
อืมปลาดุกอร่อย
อร่อยจริงพี่บรรยากาศอย่างนี้ด้วยโอ้
เออทีนี้บรรยากาศเย็น
ครับ
นี่คนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเวลากินเหล้าเนี่ยซ้อมเมาไม่เมาหรอก
ไม่เมาหรอก
กลับไปจัดเมีย
ทำทีเมาเฉยๆครับ
ตำทีเมา
ทำทีเมาเฉย
เออกลับไปนี่นี่เมียท้องลูกห้าแล้วเนี่ย <laughs> ลูกกี่คนแล้วเนี่ย
สามครับ
อ่ากำลังจะออกคลอดมาอีกหนึ่ง
ครับผม
อ่าเนี่ย
บางทีก็ตอนนี้ก็ไว้เยี่ยวเฉยๆ
<laughs> ตอนนี้
แล้วก็นี่เขาบอกไม่ต้องมาใกล้ก็
เออไม่ต้องมาแค่แล้วพอแล้ว เออลั่นเป็นโดน
เออ เห็นหน้ากูตอนนั้นตอนร้องกันนะ
เห็นกลับบ้านดึกๆอย่างนี้ไม่ธรรมดานะครับเห็นกลับบ้านดึกๆอย่างนี้ไม่ธรรมดา
เออ ไม่ธรรมดา
มาเอาอีกเอาอีกผู้หญิงอีกคนนึงเลยนะ
อืม
วางโครงการไว้แล้ว
จนกว่าจะได้ผู้หญิง
ใช่
อืม อร่อยครับอร่อย
พี่ไปโอ้โห เอาเป็นลูกสาวสองคนนี้
น่าจะแบ่งมาบ้างนะสักคน
อืมไม่มีกลิ่นคาวเลย ใช้ได้เลยนี่น้ำจิ้มแจ่วนี้น้ำจิ้มนี้อร่อย
พี่ไปถ้าสมมติพี่ไปได้รู้นะ พี่ไปอยากได้ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
อืม
เหมือนผมได้ไหม
แต่ไม่ได้
เออแต่ไม่ได้สักที
ไปปั๊มไปเก้าคนสิบคนไม่ได้ ปั๊มไม่เสร็จ
อืมอร่อย เดี๋ยวลองกินโชว์ดิกินโชว์ดิโอ้โหเย้
ปั๊ม
ทีเด็ด อืม
ทีเด็ดนะนะเออดอนสู้นะพี่นะ
อืม
บ้านใกล้วัดนะพี่เขาเนี่ยนะ บ้านใกล้วัด
เมื่อกี้ทำไมเห็นแวบๆทำไมลิ้นลายที่เป็น เป็นเลียฝามาหรือเปล่า
ใช่พี่ ไปเรือแทงไอ้ปลาเมื่อกี้นะ
นาตาไฟครับคนนี้นาตาไฟนะครับอ้าว
พอพอกองช่างนะครับ
ปอกองช่าง เหลืองอร่อย อืม
หนูนากองช่างโยธา
นี่ดูดูเทคนิคการกินนะครับนี่
ปกติไม่ได้สูงขนาดนี้นะพี่นะ
เออ
ปกติจะ
เออ
แดงๆเลยเหรอ
โอ้โห
แดงแดงมันจะหวาน
อันนี้อันนี้นานสุดแล้วนะ
เด็กเนี่ย
มันจะหวานเหมือน
เอาเหรอ
เหมือนอะไรนะเหมือนปลาญี่ปุ่นหรือเปล่ามันจะหวานหวาน
อ้าวเออเป็นนี่
ไปบอกโอ้โหอาหารสิงโตนะฮะ
เห็นไหม นี่ อ่าดูวิธีการกินนะครับอ่าดูวิธีการกินอ่า
เจอลาบก้อยไปนะ
เป็นเลือดเลย
อ่า
วันนี้ก็จัดแล้วนะ
จิ้มนะครับอ่า
แดงแบบ
อันนะอ่า ฟ้าบ
ซดเลยซดอย่างเดียวเลย
นี่ นี่เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่บ้านไม่มีตู้เย็น ไอ้เหี้ย
ร้องกัน
แล้ว
เอามาจากไฟนะครับเมื่อกี้
เอามาจากไฟแล้วใส่เข้าปากอย่างเงี้ย เออ บ้านสองคนนี้ไม่มีตู้เย็นแล้ว
รู้สึกอบอุ่นครับรู้สึกอบอุ่น
เออ
ครับ
เฮ้ยแต่อร่อยนะ ได้อยู่นะ อืม อืม แต่จริงๆย่างแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะ
แต่ปกติไม่สุกขนาดนี้พอฉ่ำๆเนี่ยครับฉ่ำๆก็ใส่กันเลย
อืมอ๋อ
สเต็ก
เออ
เฮีย
พอจำจำ
ดิบเลยนั่นน่ะ
พอจำจำก็ใส่กันเลย
ปกติก็อย่างนี้พี่ พลิกปั๊บปั๊บปั๊บเลยกินเลย
ทีเด็ด อ่าเอามามามาแนะนำตัวกันก่อนอ่าคนนี้อ่าชื่ออะไรครับนี่แฟนเพจบอกแนะนำตัวหน่อย
มอสนะครับ
มอสอ่าอ่ามอสปฏิภาณ
หมดหมด มอสปฏิภาณนะ
มีหน้าที่อะไรครับ
มีหน้าที่คือ ทั่วไปครับ
อ่า
หลักๆก็ ดูน้ำดูปลาดุก
ครับ
ดูอาการครับผมปลาดุกเป็นยังไงเราต้องรายงานหัวหน้าครับผม
เออ อ่าแล้วตอนนี้มีมีมีหน้าที่ใหม่ด้วยดิ
ผมอยู่แค่นี้ คือครับหน้าที่ใหม่คือ
อ่า
อ๋อมี
อ๋อ
เพิ่มเติมครับเกษตรเกษตรเขาเป็นราชการครับ
เออต้องมาดูผัก
ต้องมาดูผักด้วยครับผักออร์แกนิกครับผม
เออต้องมาดู เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าว
ราชการ
อ้าวคนนี้ครับอ้าว
ครับ
อ่า
ชื่อริมนะครับ
อ่าชื่อริม
มีหน้าที่เลี้ยงปลาครับ
อ่า
เลี้ยงปลาไปเรื่อยๆครับ
เออ
วิต
เออ
วิตามินที่ต้องน้ำเขาครับตัวนี้วิตามินเนี่ย
เออนี่วิตามินเออ
ผมกำลังศึกษาอยู่ครับวิตามิน
ช่างเชื่อมนี่คนนี้เชื่อมโอเค เออเอ้ยมึงมานี่ก่อนมึงยืนใกล้ๆไอ้ริมก่อนเออคนนี้นะครับเออเชื่อมแต้มหนึ่งแต้ม รับน้ำหนักหนึ่งตันเนี่ยคนนี้ใช่นี่คนนี้
คนนี้จอง
อ่า
จองงานไหมครับ
เออคนนี้
ตอนนั้น
คนนี้เด๋อเด๋อจองงานไอ้สัสมึงเชื่อมเชื่อมไม่ติด
เวลาเชื่อแล้วมันเหมือนมันไม่ออก
เชื่อมอย่างเดียวเองครับ
อ๋อ
ยังไม่ได้เก็บงานครับ
อ๋อยังไม่ได้เก็บงานครับจองไว้ก่อน
จองกระถินไว้ก่อน
เออจองกระถิ่นไว้ก่อนกลัวกลัว
ทอดทีเดียว
กลัวเพื่อนแย่งงาน
แต่แต่เขาก็ตั้งใจครับผม
เออ เอาคนนี้ครับ
อันนี้ผู้พันครับ
อ่า
เราได้
เป็นผู้พัน
ครับผม
เอออย่าอย่าเส้นอย่างเดียวอย่าซองไม่ต้อง
ครับผมเดาไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยคนนี้เดาเดานี่ไม่รู้เท่าไหร่
เออ
ตอนนี้ก็เหลือแค่นี้แล้วพี่
เอา ไอ้
เนื้อตั้งหมดทั้งเนื้อตัวเหลือแค่นี้
ไอ้หน้าไก่จ่อยมึงไปไหนไอ้หน้าไก่จ่อยมาดิ น่ะ
โอ้ย
ใคร
เฮียนะครับเฮียตามภาษาฟาร์มปลาดุกนะครับ
นี่ฮะ เออ
นานๆทีสิ
ไอ้จิ้มอันนี้อร่อย
ว่าผมนานๆมาอย่างเงี้ยพี่เวลาก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่
อ๋อนานๆมาที่เหรอ
ครับ กินนานๆกินที่
นอนนานๆกินที ไม่เคยเชื่อก่อน นานๆกินที
พี่
อืม
นั่นเห็นไหมพี่
เรื่องปลาเลย อร่อยดี ไป
นี่ไงอยู่ในเตาเงี้ยก็อร่อยเหมือนกันนะพี่นะ
นี่ครับ
เดี๋ยวพี่มนต์เอาคันนี้กลับนะครับ ไปจอดนะ เขาขี่กลับมา
อืม ได้ตอนเช้าก็ขี่มา มึงอย่า มึงอย่าเป็นขาล็อกนะ ขาล็อกไม่ได้นะไอ้เหี้ย ฮะ
ผมไปประมาณยี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดประมาณนี้พี่
เออ
อืม ตอนไม่เมา <laughs> หยอกหยอกหยอกพี่
หยอกหยอกหยอก
ก็ความจริงของผม
อ่ะ
มันไปพ่ออยู่คนเด้อสบายดีมันได้อเจ้า
อืม
สวัสดีเร็ว ฟังเล่าไปเลย
มันลั่นนะ
อะไรอ่ะ
เออเนาะพี่เนาะ กินอย่างนี้ก็อร่อยเหมือนกันเนาะพี่เนาะ
แต่พ่ออยู่บ้านใหม่บ่ไหวดิ
เออ
คันนี้จอดอยู่เฮ้ยไปเลย
อืม
เอา ตกลง <laughs> มันไม่ปิดไม่ <coughs> ปิดป่ะ
ไม่ปิด
เอาไหนว่าไปที่โรงพยาบาลวันนั้นบอกบันไม้ชิคๆอะไรปิดหมดเลยครับ
เอาเหรอ
ครับ
มาแล้วครับนี่คนนี้เอาแจ่วมาด้วยครับเอา
อ่า แน่วันนี้เอาจับบองมาด้วย
กับข้าวมาแล้ว ประจำครับทุก
อืมคนหอมมาด้วยเอาข้าวมาด้วย
<laughs> อร่อยครับ
อืม
หนูนากล่องขน้อยข้าแม่
ตอนเย็นนี้คืออาบน้ำนอนแล้วครับกินข้าวแล้วก็อาบน้ำนอนเลย
อืม คนนี้
ยอมยอมยอม
คนนี้ผมจะไม่ให้ตัดผม อ่า ดูนะครับวันนี้นะครับอ่าเมื่อวันก่อนสองวันที่แล้วขอขอกูไปตัดผมเว้ย
มันจกโซคูเว้ยจกโซคู
เฮียครับผมขอไปตัดผมหน่อย กลัวไม่ต้อง มึงอยู่ทรงเนี้ยเดี๋ยวกูจะปั้นมึงเป็นดาราเออ
สู้กับกกอกไปเลยลุงพล
เออเอา
นี่คู่แข่งลุงพล
เออนี่นาตาไฟ
พี่ไปพอสู้ไหวไหมลุงพลน่ะ
เออ เออนี่
กับลุงพลสู้ไหวไหม
โอ้ยอยากกินข้าวเหนียวดิเนาะอยากกินข้าวเหนียวดิ
อืม
ตำรวจไปสอบปากคำใหม่แล้วผมว่าไม่รอดรอบนี้
เรียกเขาเครื่องจับเท็จด้วย เดี๋ยวก็บอกโอเคมึงโผล่มาก็ดีแต่กูจะได้
จะทุ่มแล้ว ใจเย็น
ลุงใจเย็นโอ้ย
อืม
ไม่ใจฮ้อนเด้
อืม
ทุ่มครึ่ง
เนี่ย คนนี้ชื่อนานะครับอ่าคนนี้ชื่อริม นี่มอสนะครับอ่านี่เบิร์ด นี่เด๋อนะครับนี่อ่า คนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อผมชื่อมนครับ
อ่าชื่อมน
ครับ
<laughs> เออ อ่าคนนี้เอาจอยจอยอ่าแนะนำตัวหน่อยเออนี่จอยครับเออ
แต่ร้อยศพครับ
อ่าจอยร้อยศพโอ้โหอย่างโหดเย็ดเก้
ใช่แล้ว
เออ
เก็บเก็บปลาดุกพี่
หมายถึงปลาดุกครับหมายถึงปลาดุก
เออ หมายถึงว่าลูก เออ
ปลาตายก็ไม่รู้
มีบทสวดบทสวดสวดสวดจบหรือยังอ่ะ
ยังยังครับตรงนี้ปลาตายน้อย วิชานี้
รอ
อ่า
ต้องต้องรุ่นสู่รุ่นนะพี่นะ
อ่ารุ่นสู่รุ่นใช่ไหม
ครับ
วิชาเก็บปลาตาย
เอาจริงเขามีมีดหมอมีดอะไรนะพี่
เออ
ตะกร้าที่ตักตักปลาตักอะไรเงี้ย
อ่า
ตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้วตอนนี้
ไอสัตว์แต่ตะกร้าตักปลาใครเอาไปลงไปอยู่ข้างล่าง ใครเอาไปจับปลาข้างล่างแล้วไม่เอาขึ้นมา
ไม่ ตอนแรกก็ว่าผู้ใดไปตกอยู่ นับแล้วมันเออโคกอยู่นี่วะ
เออ
มุ้ยไปให้ไปเนาะ
เออมันมีไปให้ไปมันโคกโต
กูเห็นแม่งเอา
ตอนแรกนึกว่าหนูนาพี่
ลอยลงอยู่ข้างล่าง
เออหนูนาก็ยังอยู่ ยังอยู่เหมือนเดิม
อืม
โอ้โห
โอ้กินเขาไปในแซ่บไปโอ้สุดยอดเลย
อืม
บอกมาเผื่อไปเลยนะ
อืม
นิดเดียวเลย
แกร้อน
ขอบคุณครับ
อืม
แก้หนาวนะครับแก้โควิดนะครับนี่
กันหนาว อืม
แอลกอฮอล์ไปล้างเครื่องในก่อนนะครับ
กินไปกันมาสักพักนึงแก้ผ้า
อืม
ไม่แนะนำนะครับ
นี่ โอ้ไอ้สัตว์เออเอาพอ
โอ้ ไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้ว
นี่ ไอ้นี่บอกว่าอ่า
ไม่เอาแล้ว
กินแก้หนาวเขากินไปกินมาแก้ผ้า เออ
โคโยตี้แบบนี้
อ่าแล้วมึงไม่บอกกูอ่ะตอนแรกกูจะได้คือเออ
ไอ้ตัวนี้มัน
จ่ายเขาโซเชียล
ผมผมว่าจะ ลุงก็จะตรวจสอบ หลอกผมสามวันซ้อนเลย
อ่าโอเคครับอันนี้สนุกสนานนะครับเนี่ย
อ่าสอทอ
อ่าแค่นี้ก่อนนะครับอ่า อ่ามาดูให้ปลา นี่
เอ็ดโหทักแท้
อืม
สิบกว่าตัวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับเหลือแต่หัว
เออดีเนาะ
เหลือแต่
ครับผม
เหมือน
หัวถ้าหัวกินได้กินแล้ว
ยิ่ง ยิ่งกว่าหมูกระทะอีกนะนี่นี่นี่ปลาดุกกระทะนี่ปลาดุกเตานะย่าง
กินแล้วครับ
เออ
ย่างเตานะ
เออแล้ว
เออเนาะ
กินมือเปล่าก็ด้วย
ใช่
กินคาทานแล้วครับผม
หมูกระทะยังมีตะเกียบนะ
เออนี่ไม่ต้อง
ไม่เอา
อ่าดูนะครับวิธีการกิน
กินคาทาน
ครับ
อ่า
เลยนะครับ
ปั๊บมือเปล่าๆเลยนะครับ
อันนี้ถามว่าร้อนไหม ร้อนร้อนนะครับร้อนนะครับ
ร้อนไหม ร้อน เออ
ถามว่าร้อนไหมร้อน
เอออ่าดูครับ
แต่ว่าสู้ความอร่อยไม่ได้
เออเออไม่เป่าด้วยสัตว์
พี่กาวนี่
อ่า
แก้โควิดนะครับเนี่ย
อ่า
แอลกอฮอล์ครับ เขามีแต่ล้างภายนอกครับอันนี้ล้างภายในครับพี่กินแล้ว
อืม อ่า ไม่เอา
พี่กินแล้ว
พี่กินแล้ว พี่พี่เพิ่งด่วนไปเมื่อกี้
เอาดิ
อ้าว โอเคครับสวัสดีครับ